ไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาทำแบบไหนนะ แต่ว่าร้านผมก็ทรงประมาณนี้ครับนี่ฮะ1นิ้วสอดได้ครับนี่ครับประมาณนี้เวลาเปิดออกมาแล้วก็ประมาณนี้เป็นเหมือน2ชั้นเลยนะอันนี้วางเหล้าอันนี้วางกับแก้ม <laughs> น่าจะเป็นใบแรกนะที่เป็นติดไฟสเต็ปแล้วก็ติดได้เหมือนกันนะครับสำหรับไฮลักซ์แชมป์นะครับอันนี้คือแผ่นสแตนเลสนะ ปกติจะเป็นไม้อัดนะฮะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นะครับดึกนิดนึงนะตี 1กว่านะครับรอไปเลยครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆดึกแค่ไหนก็ต้องรีวิวนะครับวันนี้นี่เล่นใหญ่นิดนึงนะโตโยต้าไฮลักซ์แชมป์นะครับพี่เข้ามาจัดตู้ทึบนะครับนะฮะสูง1.80 เมตรแล้วก็ใบนี้พี่เขาไปวิ่งโดนการเกษตรนะครับอันนี้ก็คือแบบว่าเปิดปีก3ด้านเลยแล้วก็ จัดทรงซิ่งให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับไล่ดูกันทีละสเต็ปมาดูกัน มาดูทรงซิ่งนะครับไฮลักซ์แชมป์นะครับทรงซิ่งเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะ รูปทรงก็ประมาณนี้ขั้นก่อนนะที่ผมลงไปก็คือจะเป็นแบบหัวทรงนิยมหัวปกตินะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นหัวซิ่งหัวซิ่งนี่ก็ทรงมาประมาณนี้นะอันนี้คือจัดทรงซิ่งนะเนี่ยประมาณนี้
Wow.
มันก็เข้ารูปเข้าทรงดีอ่ะ1นิ้วสอดได้เหมือนกันนะครับบอกได้เลยว่าไม่แพ้รุ่นอื่นๆนะครับอันนี้ก็1นิ้วสอดได้ครับไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาทำแบบไหนนะแต่ว่าร้านผมก็ทรงประมาณนี้ครับนี่ฮะ1นิ้วสอดได้ครับนะฮะก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะครับหัวซิ่งนะฮะมาดูสเต็ปด้านข้างนะครับพี่เข้าไปวิ่งโดนการเกษตรนะครับแบบเปิด3ด้านแล้วก็ใช้งานอเนกประสงค์ได้หลายอย่างนะพี่เขามีบาร์ข้าง1บาร์นะ นี่ บาร์วางของบาร์วางสัมภาระต่างๆอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ใบนี้นะครับพิเศษนิดนึงนะไฮลักซ์แชมป์ปกติที่ผมติดตู้ทึบนะครับก็จะเป็นแบบปิดกระบะปิดใต้ตัวแต่ว่าอันนี้พี่เขาอยากให้แบบเปิดกระบะได้ด้วย ก็คือให้มัน ใช้งานได้นะนี่ฮะ นี่ครับประมาณนี้เวลาเปิดออกมาแล้วก็ประมาณนี้เป็นเหมือน2ชั้นเลยนะอันนี้วางเหล้าอันนี้วางกับแก้ม <laughs> ก็จัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับนี่นะมาดูสเต็ปด้านท้ายกันนะครับพี่เขาจัดเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่แล้วก็ใบนี้นะครับพี่เขาจัดนะครับพร้อมไฟสเต็ปเต็มแบบเต็มระบบนะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็นไฟสเต็ปนะครับไฮลักซ์แชมป์น่าจะเป็นใบแรกนะที่เป็นติดไฟสเต็ปแล้วก็ติดได้เหมือนกันนะครับสำหรับไฮลักซ์แชมป์นะครับสามารถติดไฟสเต็ปเล่นไฟสเต็ปเล่นไฟอื่นๆได้ปกติเหมือนรถทั่วไปเลยนะก็อยากให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆไฟสเต็ปนี่ไม่ต้องรีวิวแล้วนะเพราะว่าผมรีวิวไปแบบไฟสเต็ปคือหลายคลิปมากนะฮะก็คือลงแบบลงลึกไปเลยนะฮะสำหรับไฟสเต็ปก็ฮอตแล้วก็ต่อเนื่องนะครับไม่มีตกเทรนนะก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆนี่พี่เขาเล่นสเต็ปให้ดูนี่ เนี่ย นี่ อันนี้ก็ภายในพี่เขาเลือกแบบตามงบนะก็คือพี่เขาอยากได้เป็นกุสแตนเลสแบบนี้นะครับอันนี้คือแผ่นสแตนเลสนะ
Wow.
ปกติจะเป็นไม้อัดนะฮะตามประตูเนี่ย3บานเนี่ยปกติผมจะกุเป็นไม้อัดแบบพื้นฐานเลยนะก็คือกุเป็นไม้อัดแต่ว่าอันนี้พี่เขาอยากได้เป็นสแตนเลสนะครับตามงบนะครับตามงบนะที่จริงพี่เขาอยากได้เลสทั้งคันเลยแหละแต่ว่าอันนี้ก็ตามงบจัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับไฟนะครับไฟในเก๋งแน่นอนครับมีเหมือนเดิมนะครับ3ดวง4ดวงนะครับ4ดวงรวมไฟในตู้นี้ด้วยเป็น4ดวงนะครับใช้งานได้จริงนะก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆเลยครับใบนี้นะชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดนี่ ขอบคุณครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟัง JME Club Radio ดีเจโจม Remix